คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นด้วยเป็นสื่อกลางในทางในการเสี่ยงโชคนะครับ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆนะครับ ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำแก่บุตรหลานนะครับ เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดี เอฟ ซี ฮานอย เอฟ ซี พอพารวยทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับ แนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยและลาวพัฒนานะครับ พบกันเช่นเคยทุกวันเนาะ ไม่มีวันหยุดราชการสำหรับฮานอยเรานะครับ พบกันวันนี้รอบของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นวันพฤหัสบดีนะครับ สบดี <laughs> ก่อนจะพบแนวทางของ สิบแปด นะครับ เราไปสรุปแนวทางวันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ สายเบิ้ลเป็นยังไง หามเป็นยังไงเนาะ ลาวพัฒนาเป็นไงมั่ง ใครฝากใจไว้ที่ฝั่งโค้ง ผิดหวังกันมั่งไหมนะ นะครับ มาสรุปกันที่ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจ บนมา สามศูนย์สี่ ล่างมา สี่หก นะครับ สามศูนย์สี่ นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ มาตัวกลับเนาะ ตรงๆนะครับ นะฮะ มาตัวกลับนะ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ส่วน สี่หกหกสี่ ก็มาตัวกลับนะจ๊ะ มาตัวกลับในชุดนอกตารางเนาะ ชุดพิเศษของเราในกลุ่ม vip เนาะ มาอยู่ในกลุ่มเท่านั้นถึงจะเห็นชุดนี้นะครับ อยู่นอกกลุ่มไม่มีเนาะ ตรงๆครับ ถัดมาเป็นฮานอยพิเศษครับ บนมา ศูนย์เก้าสอง ล่างมา สองห้า อ่า เก้าสอง สองเก้า เรามาตัวกลับนะครับ ปังไปอีกแล้ว ห้าสอง นี่เรามาตัวตรงเลย สองห้า นะครับ ปังไปแล้วนะครับ เข้าอีกแล้วบนล่างเลยนะครับ ถัดมาก็เป็นฮานอยรัฐบาลหรือเรียกกันว่าฮานอยปกติเนาะ บนมา สาม สี่ สอง ล่างมา หก สอง โอ้โห สี่ สอง เหรอ มาตัวตรงเลยจ้า สี่ สอง เนาะ ตรงๆเลย บังเข้าไปครับ หกสอง ก็มาตัวตรงเลยนะครับ ไม่ต้องกลับเลขเลยฮะ เห็นไหม สูตรแอดก็ค่อนข้างจะไม่ต้องกลับเลขบ่อยนะครับ เยอะกว่าที่ต้องกลับเนาะ ปิดท้ายด้วย vip ครับ บนมา เจ็ดเก้าสี่ แม่เสียดายครับ เก้าสี่ ไม่ได้วางเนาะ เสียดายเหลือเกินเนาะเมื่อวานเพิ่งวางไปวันนี้ออก อ้าวไม่เป็นไร ไม่วางก็หลุดไปครับล่างมาห้าหกครับ ห้าหกก็มาตัวตรงๆจ้าหกห้าห้าหกเนาะตรงๆเลยนะครับ เบิ้ลอ่าเด่นเข้าเด่นเข้านะครับอันนี้หลุดไปเนาะ เฉพาะกิจเด่นก็เข้าเนาะเด่นเข้าหกก็หกสี่เนาะ ปิดท้ายรายการด้วยเพื่อนบ้านฝั่งโขงจ้า บนมาหนึ่งสองห้านะครับ ล่างมา ศูนย์หนึ่งอ๋อ ศูนย์หนึ่งไม่ได้วางเนาะเปลี่ยนเป็นหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งไม่วางก็หลุดไปส่วนห้าสองสองห้าก็ มาจ้า นะครับ สองห้ามานะ ก็เป็นว่าปังๆกันไปนะครับทั้งลาวทั้งฮานอยเนาะก็ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี คนที่โชคดีมาแล้วกันครับ มาพบแนวทางของวันที่สิบแปดนะครับ เจอกับฮานอยล้วนๆละสิบแปดนี้นะครับ สังเกตเบิร์ดนะให้ไปเยอะผิดปกติไหมมีซับสามหกหกหนึ่งหนึ่งแปดแปดนะ มันมีที่ไปที่มานะครับ แต่ว่า หนึ่งหนึ่งเนี่ย หนึ่งหนึ่งเนี่ยแอดจะเชียร์ไปที่เฉพาะกิจนะ หนึ่งหนึ่งแอดเขี่ยไปเฉพาะกิจ ส่วนสามสามเนี่ย จัดเลยครับรอบแรกครับบีนอยพิเนี่ยจัดเลยนอยพิเศษเนี่ย มาแน่ๆสามสาม <laughs> พิเศษนะครับแต่นี้แอดไปให้ห้ากับแปดไปแล้วนะครับ ให้ห้ากับแปดไปแต่ว่าเด่น มาสามสามจะยังไงก็อ้าวก็ว่ากันนะครับ แต่หนึ่งหนึ่งเนี่ยยังไงก็น่าจะเป็นเฉพาะกิจเนาะสองหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเฉพาะกิจส่วน พิเศษก็น่าจะเป็นหกสามสามอะไรประมาณนี้ครับ double เนาะอันนี้คือพูดถ้าพูดถึง double นะ double มานะครับ เลขสูตรวางเหมือนเดิมนะครับชุดกันก็วางให้นะครับ ส่วนในกลุ่ม vip กลุ่มแชทนะครับก็จะมีในชุดของชุดเด่นนอกตารางนะครับเป็นชุดพิเศษเลยนะครับเข้าทุกวันนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ชุดนั้นก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มของเราเนาะ กติกาไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับมีแต่ผลได้ทั้งไรไม่มีผลเสียเนาะนะครับ ก็ขอบคุณทุกยอดไลค์ทุกยอดวิวนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ ให้การสนับสนุนในร้านกดไลค์กดแชร์เนาะก็ขอให้ทุกๆท่านถูกหวยรวยเงิน มีโชคมีชัยทุกมือเนาะครับเนาะถูกหวยปังๆทุกงวดครับอ้าว มือนี้ละสิบห้ากันปังเนาะ <laughs> วันนี้แอดก็ขอบคุณนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะครับถูกหวยรวยเงินกันเด้อพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทก่อนครับผมสวัสดีครับ